สับปะรดนะคะ เรากินสับปะรดทุกวันจะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูประโยชน์ของสับปะรดที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะ ประโยชน์ของสับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระเหมาะสำหรับการทานเป็นประจำเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ เป็นประจำ นอกจากว่าจะมีรสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวแล้วยังทำให้มีอาการสดชื่นชุ่มฉ่ำ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ซื้อทานได้ทุกวันและสับปะรดยังมีประโยชน์ที่ใครหลายคนอาจยังไม่เคยทราบอีกด้วย เรามาดูกันว่ามีประโยชน์อะไรนะคะ ประโยชน์ของสับปะรดที่เราอาจจะยังไม่รู้ ข้อที่หนึ่ง สับปะรดมีประโยชน์แทบทุกส่วนทั้งใบสับปะรดที่สามารถนำมาทำเป็นผ้าใยสับปะรด กระดาษและเชือก เปลือกเปลือกสับปะรดเขานำมาทำเป็นอาหารของวัวและหมักเป็นปุ๋ย ส่วนแกนสับปะรดยังช่วยขับปัสสาวะแก้นิ่วนะคะ ข้อที่สอง สับปะรดช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะอาหารจำพวกโปรตีน ดังนั้นใครที่ทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างก็อย่าลืมทานสับปะรดนะคะ จะช่วยย่อยตามหลังไปด้วย ช่วยให้อาหารที่เรากินเข้าไปย่อยเร็วขึ้นนะคะ ข้อที่สาม ข้อบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส เพราะว่าสับปะรดมีวิตามินซีและวิตามินอีสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งชะลอริ้วรอย ข้อที่สี่ อุดมไปด้วยวิตามินซี ต่อต้านหวัดเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ข้อที่ห้า สับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารโปรมีเลนนะคะ โปรมีเลน ที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง ข้อที่หก ช่วยลดอาการท้องผูก สับปะรดมีเอนไซม์โปรมีเลนที่ช่วยย่อยโปรตีน ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ลดอาการท้องผูก ท้องเฟ้อ และข้อที่เจ็ดนะคะ ช่วยบำรุงสายตา สำคัญนะ สับปะรดมีวิตามินเอสูง วิตามินเอมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพตา ช่วยป้องกันโรคตาบอดกลางคืน สำคัญนะ ข้อที่แปด ช่วยให้สุขภาพช่องปากและฟัน เหงือกแข็งแรงนะคะ ข้อที่เก้า ลดความดันโลหิตสูง สับปะรดมีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความดันโลหิตสูงนะคะ รู้กันแล้วใช่ไหมว่า สับปะรดมีประโยชน์กับเราอย่างไร ถึงแม้ว่าหลายคนจะเลือกทานนะคะ เพื่อลดน้ำหนัก แต่การทานสับปะรดมากๆ อาจทำให้เกิดอาการคันลิ้นแสบลิ้นขึ้นมาได้ ดังนั้นควรทานแต่พอดี หลังทานมื้ออาหารราว สองสาม ชิ้นใหญ่หรือไม่เกินหนึ่งลูกต่อวันนะคะ
สับปะรดถือว่าเป็นผลไม้ชื่อดัง คุณประโยชน์เยอะ ภายในสับปะรดอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก แร่ธาตุได้แก่กรดโฟลิก ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแมงกานีส ธาตุฟอสฟอรัส เหล็ก สังกะสีนะคะ นอกจากนี้ยังมีเอนไซม์อีก โปรมีเลนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายอีกด้วยนะคะ เมื่อเรารู้ประโยชน์แล้วเราเข้ามาดูข้อควรระวังในการกินสับปะรดด้วยนะคะ ไม่ใช่ตะบันตะบี้ตะบันกินอย่างเดียว สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานผลดิบของสับปะรดอาจทำให้แท้งได้ เนื่องจากผลดิบของสับปะรด มีสรรพคุณช่วยขับประจำเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทานสับปะรดสุก สับปะรดมีความเป็นกรดและมีเอนไซม์สูงไม่ควรรับประทานตอนท้องว่างนะคะ การทานสับปะรดในปริมาณมากอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองภายในปากริมฝีปากและลิ้นได้ มีอาการแสบลิ้น ไม่ควรทานเยอะเกินในปริมาณมากเกินไป เพราะว่ามีน้ำตาลสูงนะคะ